สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับนะครับเข้าสู่ช่อง มูลนิธิสมาคมโหราศาสตร์นานาชาติกับรายการคุยเฟื่องเรื่องโหราเบอร์สมาคมนะครับ 02-629-8181 ครับผมวิเชียร คุรุพรหมานะครับเป็นผู้สอนของสมาคมโหราศาสตร์นานาชาติในวิชาทักษะยุคภาคพิธีกรรมโบราณนะครับพิธีกรรมโบราณเนี่ยก็มีส่วนเกี่ยวข้องกับชีวิตของคนไทยมาตั้งแต่โบราณกาลแล้วนะครับพิธีกรรมที่ใกล้ตัวเราเนี่ยก็มีอยู่หลายเรื่องหลายประการด้วยกันนะครับมีทั้งตั้งแต่เด็กจนวัยโตวัยทำงานจนถึงแก่เฒ่าหรือถึงแก่เสียชีวิตหรือมรณภาพประมาณนั้นนะครับพิธีกรรมเนี้ยมันก็จะมีมาตลอดนะครับรวมถึง ความเชื่อนะครับเพื่อให้ชีวิตอยู่ดีมีสุขหรือว่าแก้เหตุแก้ผลแก้กรรมก็มีเกี่ยวข้องกับคนไทยเรื่อยมานะครับในวันนี้ผมก็จะแนะนำนะครับท่านสู่รายการนะครับคุยเฟื่องเรื่องโหราพิธีกรรมที่เกี่ยวข้องกับดวงดาวนะครับดวงดาวเนี่ยมีความหมายเกี่ยวกับพิธีกรรมอย่างไรบ้างนะครับดวงดาวเป็นตัวกำหนดฤกษ์ยามที่เป็นมงคลเพื่อประกอบพิธีกรรมนะครับเขาบอกว่าถ้าฤกษ์ยามเป็นมงคลดวงดาวในวันประกอบพิธีกรรมนั้นเป็นมงคลพิธีกรรมนั้นสามารถสำเร็จไปได้ครึ่งหนึ่งหรือ 50% ของ ผลที่ต้องการนะครับเมื่อบวกกับความรู้ความสามารถของผู้ทำพิธีหรือผู้ประกอบพิธีกรรมก็ดีวิชาความรู้ก็ดีจิตสมาธิที่ฝึกมาในการประกอบพิธีกรรมก็ดีก็จะทำให้พิธีการนั้นจะทำให้พิธีกรรมนั้นสมบูรณ์มากยิ่งขึ้น รวมถึงเครื่องประกอบในพิธีกรรมไม่ว่าจะเป็นของไหว้ การจุดธูปเทียนนะครับเครื่องสักการะบูชาให้เหมาะสมกับองค์เทพเทวาหรือกับสิ่งที่เราทำก็เป็นสิ่งที่สมควรจะต้องศึกษาหาความรู้เพื่อให้พิธีกรรมนั้นศักดิ์สิทธิ์ยิ่งยิ่งขึ้นไปหรือเกิดความเป็นมงคลหรือสำเร็จตามสิ่งที่ปรารถนานะครับฉะนั้นพิธีกรรมที่อยู่ใกล้ตัวเนี่ยเริ่มตั้งแต่เราเกิดก็อาจจะเป็น พิธีรับขวัญพิธี โกนผมไฟนะครับทำพิธีวันเกิดต่างๆเหล่านี้นะครับ ทีนี้พิธีที่มันเกี่ยวข้องกับเราเนี่ยมากที่สุดก็คือพิธีที่เกี่ยวกับชีวิตประจำวันซึ่งเราจะต้องตัดสินใจหรือกระทำการเองนะครับ อย่างการปลูกบ้านปลูกเรือนเนี่ยนะครับพิธีกรรมแรกที่เราจะต้องทำก็คือพิธีตอกเสาเข็มนะครับพิธีตอกเสาเข็มเนี่ยจะเป็นพิธีเขาบอกว่าเปิดพื้นพระแม่ธรณีในความเชื่อของไทยโบราณเขาบอกว่า เมื่อหนึ่งเมื่อใดที่มีการกระทบพื้นพระแม่ธรณีนี้จะส่งผลให้การกระเทือนกับดวงชะตา หรือกระเทือนกับพลังงานที่เกี่ยวกับพื้นดิน อยู่ใต้พื้นดินลงไป ในสายพญานาคก็ดีภูมิเจ้าที่ก็ดี ฉะนั้นถ้าเรามีการบอกกล่าว มีการอธิษฐานจิต มีการจัดของไหว้ เขาบอกว่าพลังงานต่างๆนั้นจะไม่ส่งผลเสียทำให้สิ่งที่จะดำเนินการต่อไปได้นั้นด้วยความเรียบร้อย อันนี้จะมีเคล็ดลับวิชาว่าเราต้องไหว้พระแม่ธรณียังไงนะครับไหว้พญานาคยังไง ขออนุญาตภูมิเจ้าที่อย่างไร อันนี้ถ้าเรามาสนใจแล้วก็มาศึกษาหาข้อมูลความรู้ที่มูลนิธิสมาคมโหราศาสตร์นานาชาติของเรานะครับ สาขาป้อมปราบศัตรูพ่ายนะครับ มาติดต่อกับทางสมาคมของเราได้เลยนะครับ ผมก็เป็นผู้สอนพิธีกรรมตรงนี้ส่วนหนึ่งนะครับ ทีนี้พอหลังจากพิธี ขอเปิดพระแม่ธรณีแล้วก็เป็นพิธีอีกส่วนหนึ่งก็พิธียกเสาเอก ยกเสาโทนะครับ ในความเชื่อตรงนี้เขาเชื่อว่าเกิดความเป็นมงคลกับอาคารบ้านเรือนนะครับ เมื่อยกแล้วจะสร้างจะเสริมหนุนสิริมงคลได้ <coughs> พิธีอันนี้เป็นพิธีที่ควรทำนะครับ ถ้าเราปล่อยเลยไปแล้วเราไม่ทำไม่มีใครรื้อบ้านมาทำพิธียกเสาเอกเสาโทใหม่นะครับ การไหว้เจ้าที่นั้นเราสามารถทำการไหว้ได้เมื่อหนึ่งเมื่อใดที่เราต้องการก็ได้ แต่พิธียกเสาเอกเสาโทในการปลูกบ้านปลูกเรือนสร้างอาคารนั้น ไม่สามารถย้อนกลับมาทำได้ ถ้ามีความพร้อมในเรื่องปัจจัยก็ไม่ต้องมากมายอะไรนะครับ หรือมีความเชื่อศรัทธาเห็นสมควรให้ทำนะครับ พอเริ่มตั้งแต่การเตรียมการการดูฤกษ์ดูยามนะครับเริ่มตั้งแต่การตอกไม้มงคล ไม้มงคล9อย่างเนี่ยก็จะประกอบไปด้วย ไม้ชัยพฤกษ์ราชพฤกษ์พยุง ขนุน ไม้กันเกลา ไม้ทรงบาดาล สักทอง ทองหลางนะครับ แล้วก็ไม้ไผ่สีสุกนะครับ เมื่อประกอบกันแล้วก็จะเป็น8ทิศกับอีกหนึ่งตรงจุดศูนย์กลางของตำแหน่งที่เราตอกไม้มงคล ครูบาอาจารย์เขาบอกว่าเราปรารถนาอะไรในการปลูกสร้างยกเสาเอกเสาโทนะครับ ให้เอาไม้ชิ้นสุดท้ายชิ้นที่9นั้นตอกไว้ตรงกลางเป็นตัวกำหนดเจตนา ซึ่งลักษณะเดียวกับองศาหรือว่าตำแหน่งฤกษ์ยามที่เราวางเพื่อทำพิธี ก็จะทำให้กิจการนั้นสำเร็จบรรลุเป้าหมายตามที่เราปรารถนาได้ เสาเอกเสาโทนั้นก็จะประกอบไป <coughs> ก็จะจัดคู่กันนะครับ โดยความเชื่อคือเสา เอกอยู่ด้านขวาเสาโทอยู่ด้านซ้ายนะครับ และในการวางชุดมงคลนี้จะประกอบไปด้วย ไม้มงคล9อย่างแล้วก็จะมีแผ่นเงินแผ่นทองแผ่นนาคอิฐเทอิฐทองอิฐนาคนะครับอิฐทองอิฐเงินอิฐนาคนะครับ จะใช้อย่างใดอย่างหนึ่งเป็นส่วนประกอบ แล้วก็พลอย9สีนะครับ ยันที่ใช้ในการประกอบพิธีมงคลนี้ก็จะใช้เป็นยันตีนี้สิงเห ยันจตุโรบังเกิดทรัพย์นะครับ จริงๆแล้วก็ชื่อยันจตุโรเฉยๆนะครับ แต่ชาวบ้านจะเรียกว่ายันจตุโรบังเกิดทรัพย์หมายว่าเมื่อวางไปแล้วจะทำให้ที่อยู่อาศัยนั้นอาคารนั้นนะครับ มีทรัพย์เจริญก้าวหน้ารุ่งเรืองสมกับที่เราสร้างสมหรือว่าต้องการความเจริญรุ่งเรืองความมั่นคงสืบไปนะครับ ทีนี้เมื่อทำอย่างนี้แล้วเสาเอกเสาโทนั้นเมื่อเรายกแล้วเนี่ยในส่วนประกอบของเสาเอกเสาโทนั้นก็จะประกอบไปด้วยต้นกล้วยต้นอ้อยนะครับผูกไว้ที่ยอดเสานะครับแล้วก็ประกอบด้วยผ้าขาวม้าของเสาเอกนะครับสื่อความหมายหมายถึงผู้ชายนะครับเป็นผ้าขาวม้าคาดพุงประมาณนั้นแล้วก็ถ้ามีฐานะสักเล็กน้อยหรือว่ามีฐานะระดับหนึ่งถ้ามีผ้าเลี่ยมทองก็จะเป็นผ้าสมเด็จห้อยทองเลี่ยม คล้องสร้อยคอแล้วก็ห้อยนะครับส่วนเสาโทเนี่ยก็โบราณจะใช้เป็นผ้าแพรนะครับผ้าลายผ้าสามสีอย่างนี้เป็นต้นมีพระสมเด็จนางพญาหรือพระสมเด็จนางพญา ห้อยนะครับเพื่อสื่อความหมายถึงเพศหญิงนะครับเพราะว่า คนสองคนอยู่ด้วยกันนั้นจะหนุนซึ่งกันและกันเพื่อความสุขความเจริญแต่บางครูบาอาจารย์ท่านบอกว่าถ้าทำเสาเอกเสาโทในเชิงธุรกิจการค้าอาจจะยกเสาเอกต้นเดียวนะครับเพื่อต้องการความเป็นหนึ่งเพื่อต้องการชัยชนะเพื่อต้องการความอุดมสมบูรณ์ลักษณะว่าไม่เป็นสองรองใครประมาณนั้นก็ทำได้เหมือนกันนะครับฉะนั้นในพิธีกรรมตรงนี้เป็นพิธีกรรมที่ทำได้ครั้งเดียวต่อหนึ่งอาคารฉะนั้นไม่ควรปล่อยปละละเลยนะครับถ้าสามารถทำได้ก็ทำนะครับเพราะถ้าเกิดเราไปดูดวงแล้วอาคารตัวนี้สร้างไปแล้วทำไมมีปัญหาติดขัดอยู่ไม่เจริญก้าวหน้าเท่าที่ควรอ๋อพอไปตรวจเช็คแล้วเขาบอกว่า ไม่มีพิธียกเสาเอกเสาโท มันก็ไม่สามารถแก้ไขและปรับปรุงได้อีกต่อไปนะครับฉะนั้นถ้าทำได้ก็ควรทำนะครับเพื่อเสริมสิริมงคลนะครับความเจริญก้าวหน้ารุ่งเรืองสืบไป พอหลังจากนั้นแล้วพออาคารบ้านเรือนสร้างเสร็จนะครับทีนี้ก็อยู่ในขั้นตอนการเข้าอยู่อาศัยก็ต้องประกอบกันด้วยนักโหราศาสตร์ที่มีความชำนาญในการเข้าอยู่อาศัยนะครับการเข้าอยู่อาศัยในบ้านเรือนนั้นเนี่ยก็ต้องมีเคล็ดลับในการเข้าอยู่อาศัยก็จะมีหลายหลายศาสตร์หลายคำแนะนำนะครับทางสายผมเขาบอกว่าเมื่อได้ฤกษ์ยามอันเป็นมงคล ได้เวลาเป็นมงคลแล้วนะครับให้ประธานบ้านหรือคุณพ่อคุณแม่นะครับอุ้มพระพุทธรูปเป็นประธานเดินเข้าบ้านไปนะครับ เครื่องนอนนะครับเครื่องครัวนะครับบางคนบอกว่าให้ถือข้าวสารไปด้วยนะครับอุปกรณ์ทำงานไปด้วยสมัยใหม่ก็อาจจะ ถือโน้ตบุ๊กถือโทรศัพท์มือถืออะไรก็แล้วแต่คิดว่าให้มันครบกับการดำรงชีวิตในศาสตร์ปัจจุบันในสายปัจจุบันประมาณนั้นนะครับแล้วก็เมื่อเข้าอยู่แล้วนะครับ ให้ค้างคืนในวันฤกษ์นั้นนะครับอย่าไม่ใช่ว่าพอเข้าไปอยู่เสร็จแล้วกลับบ้านไปอยู่ที่อื่นเลยไม่ใช่นะครับจะต้องเข้าไปอยู่แล้วเนี่ยจะต้อง ค้างหนึ่งคืนเช้ามาเนี่ยให้ทำบุญใส่บาตรถ้ามีพระเดินผ่านหน้าบ้านเนี่ยให้เราทำบุญใส่บาตรนะครับเพื่อเสริมสิริมงคลแผ่บุญแผ่บารมีให้กับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่นั้นเจ้าที่ที่นั้นนะครับประมาณนั้น แล้วในขั้นตอนต่อไป ก็คือการทำบุญขึ้นบ้านใหม่นะครับอันเนี้ยก็จะมีพิธีกรรมในการตั้งศาลนะครับมาเกี่ยวข้องเรายังไม่บอกว่าเราจะตั้งศาลอะไรนะครับหมายความว่าถ้าเราจะทำพิธีตั้งศาลในบ้านหลังนี้ควรตั้งศาลเสียก่อนแล้วค่อยทำบุญบ้านนะครับเพื่อให้เทวดามาร่วมอนุโมทนาบุญในการทำบุญบ้านด้วยไม่ใช่ทำบุญบ้านก่อนแล้วไปตั้งศาลที่หลังอันนั้นไม่ถูกต้องตามความเชื่อของผมนะครับเพราะว่าเทวดามาสถิตแล้วเราเชิญภูมิเจ้าที่มาอยู่แล้วได้เชิญ เทพเทวามาแล้วเนี่ยแล้วเราทำบุญบ้านเนี่ยเขาจะเห็นพระสงฆ์หรือว่าเห็นผ้าเหลืองเขายิ่งสนับสนุนความเป็นมงคลในที่แปลงนั้นบ้านหลังนั้นอาคารหลังนั้นฉะนั้นผมก็แนะนำว่าถ้าเมื่อคุณสร้างบ้านสร้างเรือนสร้างอาคารเสร็จแล้วถ้าคุณคิดว่าจะตั้งศาลหนึ่งศาลใดก็ดีควรตั้งศาลเสียก่อนนะครับแล้วค่อยทำบุญบ้านต่อไปจะเป็นมงคลอย่างยิ่งนะครับแล้วจากนั้นแล้วเนี่ย เมื่อเราทำบุญบ้านแล้วเข้าอยู่อาศัยแล้วเนี่ยเขาบอกว่า สิ่งประกอบอีกส่วนหนึ่งในหลักความเชื่อ การเข้าอยู่อาศัยในบ้านเรือนนั้นความสะอาดของบ้านเรือนนะครับเป็นสิ่งจำเป็นมากเขาบอกว่า 1. เสื้อผ้าอาภรณ์นะครับที่ใช้แล้วรองเท้าก็ดีถ้าเป็นบ้านชั้นเดียวนะครับไม่ควรเอาไปไว้ในบ้านเสื้อผ้าไม่ควรไว้ในห้องนอนควรมีตะกร้าใส่ออกมาภายนอกนะครับภายนอกนี่หมายว่าอยู่ในบ้านเราออกมานอกห้องนอนนะครับเพื่อไม่ให้พลังงานนั้นไปรบกวนขณะเราพักผ่อนเพราะเชื่อว่าพลังงานในการพักผ่อนนั้นมีระยะเวลายาวนานส่งผลต่อการดำเนินชีวิตฉะนั้นแล้วเราควรนำสิ่งที่ไม่เป็นมงคลหรือสิ่งที่สกปรกเพราะเสื้อผ้าที่เราใช้แล้วเนี่ยก็จะมีกลิ่นเนื้อกลิ่นตัวไปสัมผัสกับพลังงานภายนอกมาฉะนั้นเราควรไปไว้ข้างนอกนะครับแล้วสิ่งต่างๆเหล่านี้ไม่ควรหมักหมมทิ้งไว้หลายวันอาจจะ2วันซักที3วันซักทีถ้าเกิดว่าเป็นอาทิตย์2อาทิตย์ซักทีนั้นไม่ส่งผลกับดวงชะตาเป็นลักษณะของศาสตร์ที่ว่า ทำให้ดวงชะตาหม่นหมองนะครับทำให้การหลับนอนหรือว่าสุขภาพมีปัญหาได้เราก็ต้องหาวิธีแก้กันอีกนะครับเพราะสิ่งต่างๆเหล่านี้มีความเชื่อว่าส่งผลกับการดำเนินชีวิตมันเป็นพิธีกรรมที่เราไม่ต้องมีขั้นตอนอะไรมากมายเพียงเรารู้ว่าสิ่งเหล่านี้ส่งผลกับการดำเนินชีวิตของเราเกี่ยวกับสุขภาพของเรานะเราก็ดำเนินการจัดให้เป็นขั้นเป็นตอนแบ่งสัดแบ่งส่วนว่าอันไหนไว้ตรงไหนอย่างไรก็ดีนะครับประมาณนั้น และในอีกส่วนหนึ่งก็คือการนอนห้องนอนเนี่ยในทางพิธีกรรมเขาบอกว่า ไม่ควรหันเท้าออกหน้าบ้านนะครับในลักษณะที่กำหนดเป็นชั้นล่างเป็นส่วนใหญ่หมายความว่าพอหันหน้าออกหน้าบ้านแล้วเหมือนเวลานอนเนี่ยอาจจะยกแข้งยกขาซึ่งเราก็อยู่ในห้องนั่นแหละแต่ในสื่อพลังงานเนี่ยเขาบอกว่าสิ่งอัปมงคลสามารถวิ่งเข้ามาในบ้านและสามารถปะทะกับตัวเราได้ง่ายฉะนั้นเราไม่ควรหันเท้าออกหน้าบ้าน ในชั้นแรกของบ้านนะครับส่วนชั้นบนนั้นไม่เป็นไรนะครับอนุโลมว่าไม่มีสิ่งรบกวนเข้ามาแต่ว่าโดยหลักแล้วเนี่ยการหันเท้าออกหน้าบ้านนั้นเป็นสิ่งที่ไม่นิยมทำนะครับแต่ในตำแหน่งด้านหลังนะครับของบ้านถ้าในตำแหน่งโหราศาสตร์เขาบอกว่าในตำแหน่งด้านหลังที่ สื่อความหมายเป็นมูระถ้าประธานบ้านนอนเนี่ยสามารถนอนหันหัวออกไปตำแหน่งมูระหันเท้ามาหน้าบ้านได้แต่ไม่ควรตรงประตูนะครับเพราะจะซับพลังงานอัปมงคลที่เข้ามาได้นะครับการเปิดประตูนั้นจะต้องไม่ปะทะกับเตียงนอนนะครับก็คือเปิดแล้วให้บานประตูที่ดันเข้าไปในบ้านนั้นในห้องนั้นเนี่ยให้บังเตียงไว้นะครับแต่ถ้าเขาห้องกว้างก็ให้ตั้งเตียงหลบไปมุมหนึ่งของห้องเลยประมาณนั้นนะครับ และอีกส่วนหนึ่งก็คือในหลักความเชื่อของพลังงานก็ดีพลังงานเนี่ยหมายถึงพลังงานทางด้าน พิธีกรรมหรือไม่ใช่พิธีกรรมก็ได้เพราะว่ามันถือว่าเป็นพลังงานทั้งหมดนะครับนอนหัวนอนไปติดกับผนัง ห้องที่มันมีประตูก็จะเกิดการสั่นสะเทือนนะครับหรือมีนาฬิกาตั้งไว้ที่หัวนอนอันนั้นก็จะทำให้เป็นสิ่งรบกวนในการหลับนอนจะมีปัญหากับเรื่องสุขภาพนะครับนี่เราก็หาวิธีแก้ไปในศาสตร์นู้นศาสตร์นี้นะครับแต่ว่าเรามาดูพลังงานใกล้ตัวที่มากระทบเนี่ยสามารถช่วยให้เราอยู่ดีมีสุขมากขึ้นนะครับอีกส่วนหนึ่งก็คือ พลังงานที่เข้ามาปะทะ เป็นพลังงานที่เราดำเนินการก็ดีประตูบ้านก็ดีหรือว่าหน้าต่างก็ดีไม่ควรตรงกับประตูหน้าบ้านหรือประตูใหญ่เป็นหลักนะครับ ประตูหลักของบ้านเนี่ยไม่ควรตรงกับประตูหลังบ้านหรือหน้าต่างหลังบ้านนะจะทำให้พลังงานเนี่ยรั่วไหลการเก็บกับพลังงานนั้นน้อยอันนี้ก็เป็นวิธีกรรมที่เราจัดแจง กับที่อยู่อาศัยของเราได้โดยที่ไม่ต้องมีขั้นตอนอะไรมากมายนะครับทีนี้พอเราดำเนินการประมาณนี้เรียบร้อยแล้วเนี่ยที่อยู่อาศัยที่เป็นมงคลก็คืออาจจะตั้งหิ้งพระนะครับหลักการที่หิ้งพระเนี่ยคือพระพุทธพระธรรมมีบารมีคุ้มครองปกปักรักษาในศาสตร์ความเชื่อในศาสตร์วิธีกรรมเขาบอกว่าเมื่อมีปัญหาเข้ามากระทบกระทั่งหรือมารบกวนดวงชะตาของเราถ้าเราแก้ด้วยศาสตร์หนึ่งศาสตร์ใดที่ไม่ใช่บารมีแห่งพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์นั้นอาจจะไม่สามารถแก้ไขได้เพราะว่าบารมีของสิ่งที่เรามานำมาแก้นั้นอาจจะไม่สูงพอแต่ถ้าเราแก้ด้วยศาสตร์ของพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ด้วยพลังงานของพุทธพระธรรมพระสงฆ์นั้นเนี่ยศาสตร์นี้ถือว่าสูงสุดนับจะผิดบ้างถูกบ้างหรืออาจจะไม่ครบขั้นตอนบ้างแต่ด้วยบารมีของพระพุทธองค์นั้นจะทำให้กิจนั้นสำเร็จแล้วก็ผ่านพ้นอุปสรรคไปได้ด้วยดีนะครับการกราบไหว้การสวดมนต์ก็ดีเป็นสิ่งจำเป็นนะครับการสวดกราบไหว้สวดมนต์เนี่ยบอกว่าถ้ามีการออกเสียงด้วยก็จะมีสิ่งมงคลเป็นสิ่งสมบูรณ์นะครับเพราะว่ามนต์พิธีอันเป็นมงคลนั้นได้ยินไปถึงไหนแผ่ไปถึงไหนเราไม่ต้องร้องสายสิญจน์ก็ได้ความเป็นมงคลนั้นจะแผ่ไปถึงนะครับดังนั้นเราก็ลองปฏิบัติลองสร้างพลังงานดีๆให้กับบ้านตัวเองนะครับเพื่อสื่อถึงความเป็นมงคลนะครับในส่วนของตรงนี้ในสิ่งต่างๆเหล่านี้ก็สนับสนุนดวงชะตาได้หลายประโยชน์หลายประการอีกกรณีหนึ่งก็คือ การปล่อยให้หยักไย่นะครับขึ้นบ้านขึ้นเรือนเนี่ยเขาบอกว่าเป็นตัวจับพลังงานอัปมงคลนะครับตามมุมห้องก็ดีห้องเก็บของก็ดีถ้าเรามีหยักไย่มีฝุ่นละอองหนาทึบเนี่ยเขาบอกว่าพลังงานอัปมงคลนั้นจะมาสถิตหรือว่าเป็นตัวดึงดูดพลังงานอัปมงคลเหมือนกับเปรียบเทียบอ่ะเหมือนกับบ้านร้าง นะครับไม่มีเจ้าของ คนจรจัดหรือพลังงานจรจัดก็เข้าไปอยู่อาศัยแต่ถ้าบ้านนั้นมีคนอยู่ดูแลสะอาดก็จะดึงดูดพลังงานเป็นมงคลเข้ามานะครับฉะนั้นเราจะต้องปัดกวาดเช็ดถูบ้านเรือนให้สะอาดเพื่อเป็นการแก้ไขพลังงานอัปมงคลที่จะแวะเวียนเข้ามานะครับตรงนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่ควรกระทำเพื่อเป็นการ ทำการให้บ้านนั้นเป็นมงคลมากยิ่งขึ้นนะครับทีนี้ในส่วนต่างๆของพิธีกรรมเนี่ยนะครับ เราสามารถทำได้ในตัวของเราเองนะครับแต่ถ้าทำไม่ได้เราอาจจะหาผู้รู้หาคำแนะนำนะครับหาผู้ที่มีความชำนาญมาให้คำแนะนำหรือไหว้วานเขาบอกกล่าวเขามาให้มาช่วยทำให้นะครับเป็นกำลังขวัญและกำลังใจหรือว่าขอน้ำมนต์อันเป็นมงคลของครูบาอาจารย์หรือว่าทำไมรู้จักครูบาอาจารย์ท่านหนึ่งท่านใดก็ไปขอน้ำมนต์ในโบสถ์มานะครับมาปะพรมนะครับในฤกษ์ยามที่เป็นมงคลนะครับเพื่อแก้อัปมงคลในบ้านเพื่อให้เกิดความเป็นมงคลยิ่งขึ้นนะครับอันนี้เราก็ลองทำดูนะครับซึ่งไม่ใช่เรื่องเสียหายในความเชื่อของคนไทยนั้นบอกว่าสิ่งอันเป็นมงคลนั้นจะดึงดูดสิ่งอันเป็นมงคลเข้ามาเราทำตัวอัปมงคลเป็นการกินีของตัวเองสร้างความชั่วให้ตัวเองเอาสิ่งชั่วร้ายให้ตัวเองมันก็จะดึงดูดพลังงานไม่ดีดึงดูดคนไม่ดีเข้ามาฉะนั้นหลักความเชื่อเรายังเชื่อว่าคนดีจะดึงดูดคนดีเข้ามาพลังงานที่เป็นมงคลก็จะดึงดูดพลังงานมงคลเข้ามาครับอันนี้ก็เป็นข้อแนะนำสามารถปฏิบัติได้ขอบคุณครับ